สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยเนาะครับเนาะ วันนี้ผมได้ตั้งกวางไว้ ด้วงกว่างมันออกแล้วเนาะครับเนาะ มันจะเป็น ฮ้องแหมอย่างกับแมงความเนาะครับเนาะ ฮ้องแหมอย่างกับแมงมีเลียดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ดักไว้หกอัน เฮาไปไกล เฮาไปผ่อกันเนาะครับเนาะ เฮาก็มาถึงอันแรก อันแรก มีกรงแม่ครับ กรงแม่ตัวเดียว เอาออกไว้เนี่ย ปล่อยตกไปปุ้นละ เดี๋ยวเฮาไปผ่ออันที่สองกันครับเนาะ อันที่สองเหมือนผมจะหันดำๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปผ่อครับ โอ้ กรงแม่ครับ อ๋อ กรงตัวเมีย อ๋อ ลงเลย ครับ ปล่อยไปปุ้นละ ให้ไปผ่อมันนะครับเนาะ อันนี้อันที่สามนะครับ ผมหันดำๆก็หันน้ำเมาะ กรงกิครับท่านผู้ชม กรงกิครับ ผมจะเอาลงมา นี่นะครับ กรงกิครับ เดี๋ยวผมจะไปผ่ออันต่อไปนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้เราก็มาใกล้ถึงอันที่สี่แล้วนะครับ โอ้ ผมหันดำๆครับ โอ้โห เป็นกวางหยัง เดี๋ยวผมจะเอาลงมาผ่อครับเนาะ มันหื่นกันครับ กวางกิครับ เป็นกวางกิครับท่านผู้ชมครับ ฝนมันบ่ค่อยตกเด้อครับเนาะ มันก็เลยบ่ออกนัก เดี๋ยวผมไปผ่ออันที่ห้านะครับ อันนี้อันที่หกครับ นี่หยังก็เอ่ย บ่มีครับท่านผู้ชม อันนี้บ่มีครับ สรุปของวันนี้ก็ได้หมกอี้เนาะครับเนาะ สามตัว วันนี้ กวางแม่นี่มันหื่นกันอยู่ กวางตก กวางแม่นี่มันหื่นกันอยู่ เดี๋ยวถ้ามันหื่นเสร็จเดี๋ยวผมก็ปล่อยกวางแม่ครับ กวางแม่ผมบ่เอามานะครับเนาะ แต่กวางจินี่ผมจะเอามาตั้งต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแหมว่า แหมกี่วันเราจะได้กวางใหญ่นะครับเนาะ เพราะด้วงกว่างกำลังออกนะครับเนาะ ไปแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ